ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มเกษมมอเตอร์ครับผมสวัสดีครับผมพี่น้อง ที่ฝากบอกไว้เมื่อวานเด้อครับผมว่ามีรถเข้า พอดีได้มาเพิ่ม2คันจ้า เมท21คันหนึ่งครับผมจากตระกูลยามาฮ่า อันนี้ bell 80ครับผมเป็น bell ซูเปอร์ โช้คตะเกียบหนาจ้ะ มานำเสนอก่อนเด้อวันนี้ แล้วก็มีคันที่ ว่าจะมาเอา CZI ก็ยังไม่ได้มาเอา พอดีลูกค้าไม่ได้มัดจำจ้ะก็เลยผมขายคืนอีกทีเลยละกันครับผม เขาสั่งปากเปล่าครับสั่งให้ทำเองก็ทำให้เลยนะ โอเคเด้อเดี๋ยวเล่าให้ฟังจ้ะ ตัวนี้เมท21เด้อจ้ะ เมท21ยามาฮ่า111 cc ครับผม มันจะเป็นตระกูลเดียวกันกับพวกเมทร้อยเมทนางพญาแหละครับผมแต่ว่ามันเป็นตัวอัปเกรด แรงจ้ะตัวนี้แรง สมบูรณ์ ค่อนข้างสมบูรณ์จ้ะแต่ว่าชุดสีก็มีแตกมีเล่าตามสภาพเด้อครับเครื่องดีครับผม เครื่องดีคาดดีบิดลอยครับปล่อยคาดตึงตึงเครื่องนิ่มดีจ้ะ มีบางโคนหน้าแตก นี่ผมไปได้บางโคนหน้า อันนี้น่าจะเป็นวายลอยจ้ะเดี๋ยวมาแปลงใส่นิดนึง อาจจะไม่100%แต่ก็พอมีจะเดี๋ยวพ่นสีดำด้านพ่นอะไรใส่ก็พอดูได้อยู่ ไปซื้อเข้ามา80 บาทครับผม เป็นของใหม่ด้วยครับ ของใหม่รุดถุง ตัวรถคันนี้ผมขายไม่แพงครับผม แต่ว่าผมเก็บงานให้แล้ว เปิดให้ดูนิดนึงยังไม่ได้ขันน็อต โอ้โอ้โอ้หล่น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  สวยอยู่จ้ะรถสวยจ้ะ ไปยางไปหาซื้อยางต่อหมอกองไม่มีจ้ะ ก็เลยได้เอาท่อ หม้อน้ำท่อหม้อน้ำรถยนต์จ้ะ แข็งแรงกว่าของเดิมไม่จ้ะทีนี้ แล้วก็ตัดยางต่อหมอกองใส่ให้หมดแล้ว นิ่มเครื่องนิ่มจ้ะ โคนหนามันแตก เดี๋ยวลองแปลงแต่งใส่ดูให้พอดูดีจักหน่อยนึงจ้ะ รถสมบูรณ์อยู่แล้วจ้ะสติกเกอร์เดิม ท้ายแตกนิดนึง ที่ท้ายแตกแต่ฝั่งนี้แตก เคยเก็บไว้แต่ว่าไม่รู้ว่าไปไว้ไหนหมดกับชุดสีรถรุ่นนี้แต่ก่อนก็เคยลื้อเคยอะไรอยู่ผมก็ทิ้งหมดแล้ว เด้อหน้ากากมีแตกมีหัก แต่ว่าก็โดยรวมก็ยังดูได้อยู่ครับยังดูได้ไม่ได้ว่าขี้เหร่เด้อครับผม นี่มีแตกมีหัก คันนี้ ซื้อมา 1,500 ครับผมแต่ว่าเก็บงานแล้ว ขอ 2,500 เด้อครับ จ้ะถ้าชอบก็มาเอาไปใช้จ้ะเครื่องดีเครื่องนิ่มจ้ะ นิดนึงครับขอนิดนึงกันนี่ เอาออกไปดู เนี่ยเดิมๆนะจ๊ะนี่เดิมๆกล่องไฟอะไรเดิมๆแผ่นชาร์จ 3RR นี่ของระบบไฟอะไรเดิมหมดจ้ะขบู ก็พอได้อยู่ผมไม่ได้ลื้อเด้อครับพวกขบูรอยมันยังพอขับได้มาอยู่แต่ว่ามันขี่ไม่ดี มันวูบมันวอด อากาศมันเข้าเยอะจ้ะ นิ่มนะจ๊ะ เครื่องไม่หอนไม่ดังนะครับก้านไม่ดังครับ ท่อไอเสียมีรูแต่ว่าไม่รั่วจ้ะ รถเดิมปลายท่อเดิม ขาสตาร์ทอันนี้น่าจะเป็นเทียมแต่ว่าไม่ออกไม่อะไรเด้อครับ ฝั่งคาร์ดน่าจะลอยลื้อมันละจ้ะ มันก็ต้องลื้อซ่อมแล้วครับถ้าไม่ซ่อมมันขี่ไม่ได้หรอกครับรถ20 กว่าปีแล้วจ้ะ เนี่ยถือว่าโอเคนะครับผมยางยัง เต็มเปรี้ยนี่เห็นดอกไหมครับ เบรกหน้ามีเบรกหลังมีครับผม เครื่องแห้งๆเลยจ้ะ หาอยู่ไม่ผิดหวังเด้อครับผมขอ 2,500 ครับ ยางหน้าผ่านไปแล้วเจอยางหลังเต็มเปี้ยจ้ะ ดอกเต็มเปี้ย ขนยังไม่ร่วงเลยนี่ ล็อกเบาะอะไรใช้ได้เด้อครับ ภายในก็นี่อู้ มีอาวุธสงครามด้วยอันนึง อ๋อแถมให้ไปมีดเพื่อไว้ป้องกันตัวครับเพื่อเข้าไปปล้นเอารถครับ รถยิ่งใหม่ซะด้วยครับ ระบบ2 ที นี่เนี่ยใจเมื่อกี้ยังไม่ได้เช็คดูเลยจ้ะ ต้องเช็คเอาเด้อจ้ะ อันไหนบอกทำก็ทำครับ ยังปิ้งปิ้งอยู่เลย ไฟเกียร์ว่าง ไม่ขึ้น ไฟ น้ำมันไม่ขึ้น แต่ว่าไฟท็อปขึ้นนะจ๊ะ แต่ดังจ้ะแต่ว่าไม่มีแบตเตอรี่ หนึ่งสองสามสี่ สี่ ระบบไฟใช้ได้นะจะหลอดไฟขาดครับผม เกียร์น้ำมันไม่แน่ใจเด้อว่าใช้ได้หรือเปล่าแต่ว่าระบบไฟมันยังอยู่จ้ะ รถก็ ไม่ได้ตากแดดมากนะครับถ้าตากแดดมากมันจะล่าวกว่านี้จ้ะ ไฟใช้ได้เด้อจ้ะ แต่ว่ามีแต่ไฟสูง นี่ปิดได้ ปุ๊บปิดไฟเปิดไฟ ไฟต่ำติดไม่ติดไฟสูงนี่ใช้ได้ เครื่องนิ่มนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวติดครับไฟเลี้ยวติด หลังก็ติด น่ารักอยู่จะน่ารักอยู่ ติดฝั่งเดียวเอ้าสองฝั่งสองฝั่ง ติดหลังติดด้วยครับผม ไฟท้าย ต้องเช็คเอาเด้อจ้ะพวกอย่างอื่นผมก็เช็คให้เบื้องต้นให้มันเครื่องดีไปก่อนจ้ะ ถ้ามันเสียก็จะได้ซ่อมให้เล็กๆน้อยๆ เดิมหมดจ้ะนี่เห็นไหมนี่ ฝาประกบน็อตเบอร์12แท้โรงงานอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ฝาประกบนี่สปริงขาค้ำเบรกอะไรก็ยังอยู่หมดจ้ะสวยอยู่เด้จ้ะ รถสวยอยู่รถสวยอยู่ เจียมเลยบางโซมี่เห็นไหม ไม่ช้ำไม่ขี้เลนะจ้ะ พอได้อยู่พอได้อยู่เครื่องแห้งๆเลย มีเยิ่มมีซึมระบบ2ทีบ้างต้องเช็คเพิ่มเติมมาเด้อครับผม หลอดไฟอย่างนี้จ้ะพวกหลอดไฟหลอด ตรงไหนอะไรชิ้นส่วน body มันขาดมันหายก็ต้องเติมเอาจ้ะ ก็โดยรวมก็มานำเสนอให้ประมาณนี้จ้ะแต่ว่าเดี๋ยวจะทำบางโคนใส่ให้อยู่ ประมาณนี้เด้อ ถ้าชอบก็ ครับสนใจก็ทักมาครับผม รถมือสองราคาพิเศษ นิ่มๆเลยครับนิ่มๆเลย เอาไว้หักคอจิ้มน้ำพริกเวฟครับ เวฟกำลังครับเป็นรอยหมอบกันเป็นรอยนี่อันนี้เคาะโป๊กหมอบเกาะโป๊กใส่หัวเลยหมอบทำไมวะนี่ วิ่งดีนะครับแรงดี โอเคครับผม แล้วก็ Y80 คันนี้ตามสภาพไฟออกอยู่ด้วยครับก่อนจอด เขาว่าสตาร์ทติดครับได้อยู่ ตามสภาพรถ มีเป็นตาหมดมีอะไรอยู่จ้ะ หน้ากาก ข้อรอยหน้ากากมีอยู่แต่ว่าหน้ากากน่าจะแตก สวยอยู่ได้จะรถเรือนไม้มีครบอยู่จ้ะ เกน้ำมัน120เกไม้120สวิตช์ ก็พอได้ ตามสภาพเด้อครับผมขายถูกครับขายถูก คันนี้ยังไม่ได้ปั๊มเด้อครับแต่ว่าลองสตาร์ทดูแล้วหัวเทียนไฟออกครับผม น่าจะ ล่างครับบิวล่างอะไรหน่อยหนึ่งใส่สายน้ำมันใส่อะไรก็ติดครับผม คันนี้ซื้อมาไม่แพงครับผม เขาขายเหมือนไฮครับ ล็อกเบาะยังล็อกอยู่เยอะจ้ะ ยังไม่ได้หากุญแจเปิดเลย เลยมานำเสนอพี่น้องก่อนเด้อ คันนี้เคยใส่พ่วงมาเด้อครับผมลืมยกฝาครอบออกให้ดูจ้า นครราชสีมา เขาบอกเจ้าของเก่าเคยเป็นคุณครูครับผมเป็นรถครูรถอาจารย์ พวกกันแบ่งให้มาครับผม คันนี้ขอขายที่ 1,500 เด้อครับ 1,500 บาทครับผม สะดวกเอาไป ตกแต่งสวยงามหรือที่เอาไปคลาสสิกอะไรก็ว่ากันไปครับผม สวยอยู่จ้ะสวยอยู่ เบลตัวนี้หายากเด้อครับผม ถ้าหาอยู่รีบเลยครับผม หาหน้ากากใส่ หาหมอกกองหาอะไรใส่ก็ได้จ้ะหากระเป๋าไม่มี พอได้อยู่ยางในไม่มีนะครับยางในเขาขโมยครับ นี่ยางในเขาขโมยนี่ โอ้แต่ยางนอกเต็มเปรี้ย ดอกมดอยู่หน่อยๆอยู่ ยางหลังโอ้โห ได้อยู่เด้อครับดอกยังมีอยู่ โซสเตอร์ก็ยังเต็มดีอยู่จ้ะ นี่ อันนี้อันหลังมันอาจจะต่ำไปเขาใส่โชคดีดมาด้วยจ้ะ ดีดโชคมา อย่างเท่ ป้ายอัดกรอบครับแต่ก่อน อัดคิวป้ายอย่างเท่ ไฟท้ายล่องหนจ้ะรุ่นนี้ไฟท้ายล่องหน เด้อเพื่อสนใจ นี่คิวหางเต่ามีอยู่ยามาฮ่า 1,500 บาท เพื่อพี่น้องสนใจจ้า ไม่มีเวลาปั๊มเด้อครับงานในบ้านก็ยังเหลืออยู่จ้ะ งานลูกค้าก็ประกอบเกือบเสร็จแล้วจ้ะเบลก็ยิกเน็ตนิดนึงเด้อครับลูกค้าเบล เดี๋ยวดูต่อให้จ้ะลูกค้าเบล ขอมา czi เลยครับผม czi พอดีลูกค้าขอนุ่นนี่นั่นผมก็เลยจัดไอ้นี่ให้ด้วยจ้ะ หา <coughs> ป้ายหลัง แล้วก็หน้าเล่มด้วยจ้ะตรงกันอยู่จ้ะ นี่หามาให้จ้ะ หน้าเล่มก็แผ่นป้าย หน้าเล่มก็แผ่น แล้วก็ท่อไอเสียคันนี้เหลือท่อไอเสียด้วยครับผม เครื่องนิ่มดีครับเครื่องดี ทำให้จบหมดแล้วคันนี้ตอนนั้นบอกขาย 3,900 ตอนนี้ก็ ทำเพิ่มอีกพอสมควรครับผมขอ 5,500 ด้วยครับ นิ่มเลยจ้ะ เราแถมเอกสารให้ด้วย 5,500 นี่มีเอกสาร มีหน้าเล่มมีแผ่นป้าย ถ้าเหลือก็เหลือท่อไอเสียจ้ะ ยังไม่ได้เชื่อม ประมาณนี้ครับผม นิ่มดีอยู่ รถมันจอดจ้ะรถจอดน้ำมันในถังยังมีกลิ่นเน่าอยู่เลย ต้องไปขี่สักระยะใหญ่ๆเติมน้ำมันใหม่เต็มๆก็ จะหายวูบวูบวาบหายสตาร์ทยากจ้ะ ก็ประมาณนี้เด้อครับคาร์ดทำให้เลยเด้อครับเปลี่ยนคาร์ด ตอนนั้นมันสตาร์ทแล้วมันจะลอยๆปึ๊ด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 อันนี้เปลี่ยนคาร์ดแล้วโดดดึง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 เลยจ้ะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ นี่เด้อคันนี้เผื่อใครยังไม่ได้ดูมาว่านนี่จ้ะ จ้ะขอ3,500จ้ะ ตามสภาพรถไม่ติดจ้ะ ไม่ โนบุ๊กเลยจ้ะโนบุ๊กเอาไว้ไปต่อพ่วง ไปนาไปมูลวานแหแล้วก็ไปเช็คเอาเด้อจ้ะ คันนี้5,800เด้อครับผม ครับเวฟไมฟ้า ตัวนี้ก็ อยู่5,800เด้อครับผม มีเหลี่ยมมีอะไรอยู่จ้ะ เครื่องดังแต่ว่าขับขี่ได้ไม่ควันเด้อครับ ยังไม่ได้ลื้อตามสภาพเลยจ้ะ เลขเครื่องไม่ตรงจ้ะ อันนี้อ๋อทำยังไม่เสร็จจ้ะ อันนี้ก็รถมาซ่อมมันนั่นก็รถซ่อมจ้ะ เผื่อมาวานใครยังไม่ได้ดูหมอน้อยหมอน้อยหมอน้อยนี่เด้อ หมอน้อยหมอน้อย วิบากน้อยนี่ อยู่ 3,000เด้อครับผมตามสภาพครับผม รายละเอียดแจ้งไปในคลิปก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะเบื่อกันก่อนจ้ะมันจะยาวมันจะนาน เผื่อใครยังไม่ได้เห็นตามสภาพ โชคหัวกลับเด้ออะไร อะไรก็พอได้อยู่จ้ะ รายละเอียดดูคลิปที่แล้วก็ได้เด้อจ้ะ ข้ามมาฝั่งนี้นิดนึงเด้อครับผม เดี๋ยวเอกสารมีเล่มคันนี้มีเล่มจ้ะ แผ่นป้ายไม่มี คันนนก็มีเล่มมีสำเนาบัตรแผ่นป้ายไม่มีเช่นกันครับผมแต่ว่ารถเก็บงานให้ใหม่หมดเด้อครับ คันนี้ 14,500จ้ะคันนน 13,500จ้ะ เครื่องดีทั้งคู่จ้า เก็บงานให้ใหม่ทั้งคันชุดสีใหม่เด้อรายละเอียดเยอะอยู่จ้ะสะดวกก็โทรถามหรือว่าดูจากคลิปที่แล้วก็ได้จ้ะ คลิปก่อนๆมีลงไว้ให้รายละเอียดอยู่จ้ะ โอเคโอเค ประมาณนี้ คลิกไอ2500เด้อครับ ไอคลิกไอ2500แต่ว่ายังไม่ติดเด้อครับผมลองปั๊มแล้ว น่าจะลูกแหวนว่าว จ้ะ รายละเอียดก็โทรถามได้ครับผมขายถูกๆครับขายเป็นอะไรขายเอาไปแต่งเอาไปซ่อมเล็กๆน้อยๆพอได้ขี่เด้อครับผมหรือที่ให้ทำให้ก็ได้ครับ นี่เด้อครับผมคันนี้คลิกคันนี้ก็ 4,300ครับผมเล่มมีครับผมเครื่องฟิตใหม่ ภายนอกก็ตามสภาพจ้าเพื่อหาไปนาไปมูลโอ้ คลิกไม่นาไปนาไปมูลครับคลิกขี่เล่นในตลาด ขี่เล่นในหมู่บ้านเด้อ ประมาณนี้ประมาณนี้โซนิกก็ยังไม่ได้ทำเลยไม่มีเวลาเลยจ้ะ zoomer ก็ 9,500เด้อครับผมรถโนบุ๊กครับโนบุ๊ก เป็นตัวใหม่ตัวไม่มีไดจ้ะ ไงก็หวัดดีเด้อครับผม ฝากด้วยเด้อครับผมฝาก ไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามได้ด้วยครับผมเผื่อมีรถใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนได้ครับผม ครับผมช่างหนุ่มเด้อครับผมสวัสดีครับผม อยู่อำเภอชุมพวงโคราชเด้อครับผมเบอร์โทร 0819551946 ครับ สวัสดีครับผม